สวัสดีจ้า มื้อนี้พาลงมาทุ่ง มาเก็บบักม่วง ฮ้อนฮ้อน แต่ว่าบักม่วงนี่เริ่มสุกก้นส่อนแหน่ อันนี้คือบักม่วงไข่นะจ้ะ เดี๋ยวสิเด็ดลงมาให้เบิ่ง อ่า นี่บักม่วงไข่สุกแล้ว สุกก้นส่อน เพราะว่าบักม่วงหน้านี้มันเริ่มแก่เริ่มสุกแล้ว มื้อนี้ก็วันที่สาม วันที่สามพฤษภาหกหก สิเข้าบุญบั้งไฟแล้ว แก่เต็มที่แล้วจ้ะอันนี้บักม่วงไข่สุกหอมหอมเลยนี่ อันนี้เป็นต้นที่ปลูกจากเม็ดมัน เอาเม็ดกินแล้วแล้วก็เอาเม็ดมันมาถิ่มไว้ นี่ล่ะถิ่มไว้ข้างเถียงนี่ มันก็ออกหมาก ประมาณปีที่สี่ ปีที่สี่เพิ่นออกหมาก ดกดกจ้ะปีนี้ บักม่วงไข่ดกเป็น อันนี้ปีนับ นับเป็นปีที่สองที่ที่ออกหมาก ปีบางหนึ่งก็ออกแต่ว่าหั้งบ่ดกปานนี้ ย่างไปไสก็บักม่วงหลายเด้อจ้ะหน้านี่นะ อันซุมที่เพิ่นบ่แข็งแรง หรือว่าเพิ่นสุกก่อนนั้นเพิ่นก็โลน โลนนำพื้นนำหยังนะต้นสิประมาณสามสี่เมตรได้สูงขนาดเลย ฮะ ต้นมะม่วงลูก อันนี้ข้างๆกันนี่แม่นอั่นฟ้าลั่นฟ้าลั่นนี่ดกดกเด้ปีนี้แต่ว่าเก็บไปกินหลายแล้ว อันนี้เพิ่นสุมไฟไฟเลยลวก ต้นหั้งสูงบ่ได้ฮ้อนลง อันนี้พันธุ์หยังบุเนี่ย แต่ว่ากลิ่นคล้ายๆบักม่วง อั่น บักม่วงสามฤดู เพราะว่ามันเป็นบักม่วงที่เพาะเมล็ดนะ มันก็สิกลายพันธุ์แหน่ ดกคือกัน โอ้ยอยากอยากเอาไม้มาต่อยลงมาให้พู้นน่ะสุกก้นส่อน อยู่เทิงเทิงอะสุกก้นส่อนหลายหลาย โทรศัพท์บ่ดีเครื่องนี้มันมันซูมบ่ได้อยากซูมให้เบิ่งให้ อ่อนซอนหมากบักม่วงหมากบักม่วงปีนี้ดก <coughs> บักยมก็ไม่เป็นดอก อ่อนซอนอ่อนซอนหมากสูงสูงมันต้องได้เอาอันนั้นไม้มาต่อยเอา อืมได้หมากต่ำต่ำก็เด็ดได้ สิแม่นรอยฝนตกมื้อวานนี่ล่ะทรง พาลูกสาวขี่มอไซค์ออกมานา มะม่วง แม่เอามะม่วงมาให้กิน
เหรอ
ใช่ค่ะ
ว่างเลย
มะม่วงไข่ค่ะ
ว่างไข่
มะม่วงไข่ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นบักม่วงหยังบุนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงนั่งลง โอ้ยลูกก็ได้ ขี่พากันขี่มอไซค์ออกมา บักม่วง เก็บมาก่อนหน้านี้ก็มีหลาย อันนี้สิเป็น บักม่วงเขียวเสวย แนวปลูกปล่อยตามธรรมชาติเนาะจ้ะมันมันบ่ได้อั่น ใส่น้ำใส่ปุ๋ยมันก็คือปล่อยให้เทวดาเพิ่นเบิ่งให้ อันนี้มันสุกแล้วมันหล่นจากต้นที่ว่าบักม่วงสามฤดูเพาะเมล็ดหั้นล่ะนี่หมากเพิ่นเพิ่นมันสุกแล้ว หล่นสุกหลายอยู่จ้ะสุกก้นส่อนก็หลาย อันนี้ มีแต่หน่วยกำลังพอกินเลย อัน อันนี้บักม่วงไข่ ที่เก็บหน่วยหล่นมา แซ่บเด้อจ้ะบักม่วงซุมนี้หอม มันมีสิมีกลิ่นมีรสชาติที่เอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ ยางย้อยหยดหยดเลย ลูกสาวกินไปแล้วสองหน่วย ปกตินางสิบ่ค่อยกินบักม่วงสุก แต่ว่าพอได้กินบักม่วงไข่เนี่ย แซ่บ นางมัก จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้า สิพาไปเบิ่ง แนวอื่นสิพาไปเบิ่งบักพร้าวบักพร้าวก็ดกดกหั้นบ่ทันได้มีผู้มาต่อยให้ท่าพ่อเพิ่นเลิกงานค่อยสิให้พ่อเพิ่นมาต่อยให้ คันเราปลูกไว้จั่งซี้ก็ได้อยู่ได้กินอ้าวสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>